ฉันช่วยคุณพาคุณหญิงหนีออกมาเพราะคุณสัญญาว่าคุณจะรักและดูแลคุณหญิงเป็นอย่างดี ไหนว่าจะมีชีวิตใหม่อยู่ด้วยกันไหนอะบ้านก็อาศัยเขาอยู่ข้าวก็อาศัยเขากินนี่เหรอชีวิตใหม่ที่คุณจะให้คุณหญิงอะ
อย่างนี้เองนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า มีเมียดีเป็นศรีแก่ตัว
คุณสมศักดิ์อย่าค่ะน่าเกลียด
ผัวแสดงความรักกับเมีย มันน่าเกลียดตรงไหนครับ
กลางวันแสกๆแท้ๆคุณสมศักดิ์คะ คุณสมศักดิ์ อย่าค่ะ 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 อย่า
นี่คุณจะกบดานอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ก็ไปถามหม่อมคุณดูสิ จะเลิกละความผมถึงเมื่อไหร่
ถ้าหม่อมตามล่าคุณเป็นปีแล้วไม่อดตายกันหมดเลยเหรอ
ผมไม่รู้
จะไม่รู้ได้ยังไงอะ
ก็ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่คิดนะว่าหม่อมจะกล้าแจ้งความ ผมไม่คิดว่าผมจะตกงาน และผมก็ไม่คิดนะว่า คนที่เคยรักกันดูแลกันมาอย่างคุณเนี่ย จะมายืนด่าผมชอดๆอยู่แบบนี้
ฉันช่วยคุณพาคุณหญิงหนีออกมาเพราะคุณสัญญาว่าคุณจะรักและดูแลคุณหญิงเป็นอย่างดีไหนว่าจะมีชีวิตใหม่อยู่ด้วยกันไหนอะบ้านก็อาศัยเขาอยู่ข้าวก็อาศัยเขากินนี่เหรอชีวิตใหม่ที่คุณจะให้คุณหญิงอะ
นี่คุณ
เฮ้ย
แล้วคนที่สำนักทรัพย์สินเขารู้ไหมว่าบ้านเดิมของไอ้ผู้ชายคนนั้นมันอยู่ที่ไหน
เขาว่ากันว่านายสมศักดิ์ทะเลาะกับพ่อคือคุณหลวงประเสริฐขอรับ แล้วก็โดนไล่ออกจากบ้านมาหลายปีดีดัก หลังจากนั้นก็ก็เล่ร่อนไปเรื่อยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งขอรับ
เวรกรรม
โทษพี่ทาง ป่านนี้จะไปซัดเซพเนจรอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไอชิด เอ็งออกไปตามหาอีสาให้ทั่วพระนครทุกวัน ขับรถดูตามท้องถนน ที่ไหนมีร้องมีรำเอ็งหามันให้ทั่ว สัญชาติไออีสา มันอยู่เฉยไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องแล่นออกมา
หม่อมเจ้าคะ ถ้าพิชิตเจอนางสา หม่อมจะให้ทำอย่างไรเจ้าคะ
เอาตัวมันมา ไม่ เอ็งอย่าพามันกลับมาที่นี่ให้เป็นเสน่ห์ของระวีวาน ให้เอ็งเจอมัน ให้ตำรวจจับตัวเข้าคุกไปเลย
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป